ครัวบ้านกรีนสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำปลาหมึกสายแซ่บๆกันนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็ตั้งน้ำจนน้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ ปลาหมึกของเราก็ประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ แล้วก็จะ ลวกปลาหมึกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วก็ คนไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ตอนนี้ปลาหมึกของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ตัก ปลาหมึกไปแช่ในน้ำเย็นจัดค่ะ เพื่อให้ปลาหมึก ยัง สดกรอบอยู่นะคะ เราก็จะแช่ปลาหมึกทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำยำกันค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำน้ำยำกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมี พริกปั่นค่ะ ก็จะใส่พริกไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ น้ำกระเทียมดอง หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลเคี่ยวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ มะนาวนี่ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็บีบตามความชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะ หอมใหญ่ค่ะ ผักชีค่ะ แล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ เราก็จะมาตักใส่ชามกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยำปลาหมึกสายแซ่บๆของเรา ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ